จ้าสวัสดีค่ะ
ชมทางบ้านเด้อค่ะ สวัสดีแม่เพชร
เมื่อกี้ไปวัดมาแม่โอ้ยคนเต็มเลย <laughs> มันงานอะไรครับแม่ครับ
งานปฏิบัติธรรมมันเพิ่นเข้ากรรม
โอ้
เพิ่นเข้ากรรม
ครับจนถึงวันที่เท่าไหร่ครับแม่
ถึงวันที่สิบสี่สิบสิบสี่น่ะคืนนั้นสิบสี่นี่คือคืนสุดท้ายสวดสอดแจ้ง
ครับผม อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางทีมงานนะฮะก็จะเอาผักเอาอะไรไปร่วมงานนะครับปริวาสใช่ไหมครับแม่
สิบสี่ จ้างานปฏิบัติ
อืมครับผม เกือบเกือบไม่เจอคุณแม่นะครับเมื่อกี้ผมไปวัดมานะครับ <laughs> ไม่เจอ
แม่น่ะไปตอนเช้าแล้วเขามาส่งหลาน
อืมวันวันนี้จะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
ชุดเน้นนะครับผมไอ ไอที่ว่าชุดอะไรนะ ห้ากี่กี่งวดนะแม่ชุดนี้ หกงวด
ห้างวดงวดนี้งวดที่หก
ห้างวด ที่ว่าเข้า อ่าห้างวดเนี่ยเข้าสามตัวสองงวดใช่ไหมชุดนี้ใช่ไหม
แม่นเข้าสามตัวสอง เข้าสามตัวนะสองงวดติดกัน
ครับ เออ แล้วทีนี้ เพิ่งบอกทางช่องเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับแม่
แม่นแม่ฮู้ตั้งแต่นั้นแม่ฮู้แต่บอกเพราะว่าแม่เฮ็ดเบิ่งมันสูตรเนี่ยมันเข้าอันนั้นตัวนี้ฮู้แต่มาสังเกตเบิ่งนะ
ครับ
งวดบางหันมันก็เข้าสองเก้าบางหันมันบ่เข้าบนล่างแต่ว่ามันเข้าขาเดียวแต่มันเข้าตรงๆเลยสองเก้า
เออ ห้างวดแล้วใช่ไหมครับแม่
แม่นงวดนี้งวดที่หก
งวดนี้งวดที่หก
แต่ว่าแม่ก็ว่ามันมันคืออยู่ มันคือมันคืออยู่หั่นน่ะ
ที่เรา
งวดนี้ก็ได้
ที่เรามาต่องวดกันไปนี่เป็นชุดเต็มใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
อันนี้เป็นชุด เจาะเลยใช่ไหมครับ
แม่นนี่เจาะเลย
อืม
เขาเจ้าโทรมาหาแม่ได้ว่า
ครับ
อันอยากอันรู้จักจั่งซั้นจั่งซี้แม่ก็เลยบอกว่า แม่น่ะบ่มีเวลาตอนนี้มันยากค่ายากอยู่นำงานเพิ่นแล่นหน้าแล่นหลังอยู่คือบ่ได้อันนั้นเท่าใดซั้นดอกโอปอสิมาโค้งสุดท้ายบ่แม่สิบ่มาโอ้ว่าซั้นอั่นพวกลูกสิท่าเบิ่งอั่นตอนโค้งสุดท้ายดอก
ครับ อืม <laughs> หรือว่าใครอยากจะมาเจอแม่เพชรก็มาได้นะครับผมที่วัดวัดอะไรนะแม่
แม่น วัดดอนภูวัดป่าดอนภู
วัดป่าดอนผู้อำเภออะไรครับผม
อำเภอเมียง
อำเภอเมือง
จ้ะอำเภอเมียง
ครับ จังหวัดอุดรนะ เอฟ ซี นะ ก็มาหาแม่เพชรได้งานปริวาสเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
งานปริวาสนะครับผม วันนี้ก็จะมาย้ำโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายหรือยังแม่หรือว่ายัง
โค้งแล้วโค้งแล้วก็แต่แม่สิเน้นให้เอามันออก
ฮะ
ไม่แห้งก็
โอ้ครับ
ตัวนี้นี่ แม่ก็คาดคิดว่ามันสิเป็นแต่แต่ให้หันให้หันหกประตูเนี่ย
ครับ
แม่เน้นให้สี่ศูนย์เจ็ด แต่ว่าอันอันนี้ล่างเนี่ยแต่ว่าล่างบวกบนรถเพราะว่าแม่เลขแม่ก็รู้จักแล้วเนาะ
อืม ครับ
บนขึ้นล่างล่างขึ้นบน บนนี่ตัวนี้แม่เน้นให้ตัวนี้เนี่ย
โอ้มีเน้นให้เม็ดเดียวหางเดียวเลยเหรอแม่
แม่นตัวนี้ให้หัน สี่ศูนย์เจ็ดนะให้หันหกประตู หมายถึงว่าถ้าลางเที่ยมันออกบ่ตรงนะ
ครับ
บางเที่ยมันออกบ่ตรง
อืม ไหนให้ลูกคัดลอกหน่อยครับคุณแม่
แต่ว่าสองตัวนี้คือเน้นให้คือแม่ตัวสองตัวนี้นี่คือสิให้ปู่เหยียบให้นะ
ห้าศูนย์กับสี่เจ็ดนี่ใช่ไหมครับ
แม่น
ให้เหยียบให้เลยใช่ไหมแม่
ให้เหยียบให้คือบางหันแล้วก็เหยียบอยู่เด้อแม่ให้เหยียบสองเก้าให้แล้วก็เหยียบอยู่อยู่
โอ้ปู่ที่วัดเราเนี่ยแหละครับ
แม่นขอเพิ่นล่ะ
ครับ
ขอเพิ่นรอบนี้ก็สิขอเพิ่นอีก
ก็คือว่าสูตรแม่ แต่เราก็ไปบนไว้ขอที่วัด
แม่น อ่ะแม่นไปขอไว้คือคือสูตรเฮาเฮาเฮ็ดแล้วคือให้มันเข้าให้เพิ่นเหยียบให้จั่งซี้นะ
ครับผม
บ่ให้มันผัดมันพายให้มันเข้าตรงๆให้ให้เพิ่นเบิ่งให้
จะไม่ได้สั่งลาบอีกแล้วบ่งวดนี้เนี่ย
ไม่สิบ่ได้สั่งแต่ <laughs> สิบ่ได้สั่งติรอบนี้ก็ได้
เออ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ
อัน อ้าว ได้ได้เบิ่งอันได้เบิ่งคอมเมนต์เขาบ่
ไม่ได้ดูสักทีครับ
บ่ได้ดูแต่แม่เบิ่งมื้อนั้นแม่อยากหัวนะคะว่าน่ะโอปอพารวยโอปอใกล้สิพาจนแล้วอย่างเดียว <laughs>
<laughs>
แต่ก่อนแต่
ไม่ถูกสักทีเนาะ
แต่ก่อนโอปอพารวยว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอปอใกล้สิพาจนแล้วแม่คืออยากหัว
เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับผม
อ่าอ่าอ่างวดนี้จังๆนะ
เอาใหม่ เอาจังๆกับแม่เพชรเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาจังๆเลยงวดนี้
อยากได้แบบสามตัวแข็งๆเลยนะแม่
นี่ล่ะสามตัวแม่ให้สี่ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
โอ้ แข็งๆแล้วใช่ไหมครับนี่
แขนๆละตัวนี้คือสิขอปูสี่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าแต่ว่าแม่งวดนี้แม่มั่นใจว่าเลขนี่
เอาไปด้วยนะ
สมมติว่าเลขวิ่งนี่คิดว่ามันสิต่ำบนต่ำล่างเพราะว่าคิดว่าแม่สิว่าเลขตัวเดียวสิมาสมมติว่าเจ็ดมามันมามันอาจสิมาบนล่างก็ได้
อืม ครับ
ศูนย์มาศูนย์อาจสิมาบนล่างก็ได้แต่ว่ามันสิติดกับตัวใดก็บ่จักแต่ว่าคือคือมันนั่นคือคือแม่คิดว่าเลขมันสิมาตัวเดียวงวดนี้
อืม วิ่งนี่วิ่งตัวไหนแม่
แม่วิ่งศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ด
จ้ะ
วิ่งนี่เราเคยหลุดบ้างไหม
หลุดบางบางหนึ่งหั่นเด้บางหนึ่งนี่ล่ะรอบบางหนึ่งเนี่ย
หลุดใช่ไหม
เลขวิ่งแม่หลุดคือคือมันเป็นจั่งซี้ว่าหลุดก็ก็ก็ซ้ำบ่หลุดแต่ว่าแม่จกให้บ่ถูกแม่เฮ็ดตำอิดแม่ได้สองกับเก้า
ครับ
แล้วบาดนี้ได้สองกับเก้านี่แม่มาเฮ็ดมันติดดับ
แม่ก็เลยไม่เอา
แม่เลยแม่เลยบ่เอาแม่เลยเอาห้ากับเจ็ด
โอ้
มันมันก็เลยเป็นว่ามันหลุดจั่งซี้นะแต่ว่าที่จริงแม่ได้สองกับเก้าเลขวิ่ง
ครับ อืม แต่มันมาด้วยกันทีนี้
มันมาด้วยกันแล้วก็บัดนี้มันติดดับแม่ก็เลยบ่เอาวิ่ง
ดับดับทั้งสองกับเก้าเลย
แม่นดับทั้งสองทั้งเก้า
เอาอีกแล้วงวด
แม่ก็เลยบ่เอา
งวดนี้ดับอะไรแม่
วันนี้ของแม่น่ะมันแปลกเด้เลขเขาเจ้าสวนน่ะของแม่ดับหกในงวดนี้
หกกับอะไรครับ
หกแล้วก็สาม
เออสามนี่ดังนะแม่
<laughs>
มาเอาอีกแล้วดับอยู่ไหมนี่
บ่รู้คือบ่มั่นใจคือกันแต่ว่าที่แน่ๆนี่หนึ่งนี่บ่มาเลยละคันคันมันอยู่แต่เก่ามันมันมันน่าสิอยู่อยู่หนึ่งเนี่ย
แล้วครับ อืม วันนี้เป็นชุดเจาะเลยคุณแม่เนาะ เป็นชุดเจาะ ชุดเน้น
แม่น
ชุดวงกลม
ชุดเน้นแล้วก็ตัวที่แม่สิขอปู่หั่นนะตัวที่แม่สิขอปู่คือสี่ศูนย์เจ็ดแต่อยากให้หันหกประตู
ครับ
ล่างก็คือห้าศูนย์
ครับ
แต่ว่าก็ให้เพียบ่ให้อันนั้นบ่ให้อันนั้นดอกกันบนกันล่างไว้หั่นละเพียว่ามันนั่น
กัน กันบนล่างไว้เหมือนเดิมนะแม่เนาะ
จ้าแม่อันเนาะ
ฝันดีบ่ล่ะแม่งวดนี้
อ้าวแม่ฝันมื้อได้นอนกันมื้อละหน่อยเนาะ
อา
ฝันมื้อนั้นฝันว่าปลาเขาตรงปลาอยู่เต็มอยู่ปลาค่อปลาดุกอิหยังก็เต็ม
อืม
อืม
จ้ะแม่เลยอั่นไปเอาของเขามาคุหนึ่ง
อืม
เขาเลยเอิ้นบอกว่าแม่ปลาน่ะมันมีเจ้าของเด้ว่าซั่น
อืม
มีก็อย่าแล้วเอาแล้วเนาะว่าซั่นคันว่ามีเจ้าของก็นำมาเอาโลดว่าซั่นว่าบอกเขานะ
อืม โอ
ก็นำมาเอาโลดคันว่ามีเจ้าของสิตั้งไว้ให้คันคันคันมีเจ้าของว่าซั่น
้ อืม
ปลาหลายกะดอกกะเดี้ยยังสิบ่ให้ผู้อื่นอยู่ว่าซั่นปลาหลายอีหลี
อืมสิบ่ถูกหลายอยู่บ่งวดนี้
ก็เลยเอา
แต่ว่าสี่เจ็ดสี่เจ็ดนี่ก็ดังอยู่แม่มั่นใจตัวใดก็ค่ะแค้นๆ
แม่มั่นใจสี่เจ็ดเลขเลขของแม่เด้อเนี่ยเลขอันเลขหลักหน่วยนะ
ค่ะ
แม่ได้ห้าได้เจ็ดได้ศูนย์หลักหน่วยสามตัวเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมาตัวหนึ่งแล้วบาดนี้ล่างมันก็ได้ตัวเดียวกันบัดนี้บนกับล่าง
อืม ค่ะ
บนก็ได้หาเจ็ดล่างก็ได้หาเจ็ดจังซี่นะหมายถึงว่าหลักหน่วยได้ศูนย์ได้ห้าได้เจ็ดคือกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
หลักหน่วยนะบนก็ได้คือกันล่างก็ได้คือกันแม่ได้คิดว่าเลขมันสิมาหลักเดียวหั่นล่ะแม่ได้คิดว่าเลขเลขงวดนี้ถ้าไผคูณนี่น่าสิได้สมมุติว่าคูณเจ็ดแม่นบ่
คืออยู่สี่
เออ
น่าสิได้ทั้งบนทั้งล่างจังซี้นะ
เอายกให้ดูเลยครับคุณแม่ครับเอา เอฟ ซี แคปไว้นะครับผมแนวทางของแม่เพชรนะครับ
แม่เพิ่นคำนวณเด้อค่ะเด้อชอบ
โอปอโอปอสิพารวยงวดนี้ล่ะ
เป็นสูตรคำนวณ พระจะพารวยงวดนี้นะแม่เนาะ
พารวยงวดนี้ล่ะ
จ้า
โอ้ยไผ่เนาะมาคอมเมนต์ใจร้ายแท้
เออ
แต่เบิ่งว่าแม่คืออยากหัวอยู่
ครับผมก็จริงๆอ่ะมันมันก็ไม่เข้าจริงๆหลายอาจารย์ไงนะแม่เนาะ
โอ้ยโทษแอดมินบ่ได้พูนต้องโทษกองสลากให้เพิ่นหมุนให้มันถูกเลขเฮาแน่มัน
ครับผม เนาะ
เอ
สิได้มีกำลังใจเนาะแม่
อ
เออ
เนาะเพิ่นหมุนบ่ถูก
เออจังว่างวดนี้อ้าอ้า
หมุนให้ตรงของเราเลยเนาะแม่เนาะ
จ้างวดนี้ล่ะสิขอปู่ให้โอปอพารวยงวดนี้ล่ะ
เออ เออ
แมนครับผม
หมุนให้มันถูกเลขเฮาซื้อแน่เนาะเออ
ให้มันได้เน้น
เอากอง
จ้า
พอได้มีกำลังใจ
สลากหมุนให้ตรงให้แน่
ให้ให้มันได้เน้นๆงวดนี้ล่ะ
ครับผมเอาเป็นแนวทางนะครับเพื่อดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
แม่นผู้ไปหาเลขสิเป็นวินแล้วแต่ละมื้อ จ้า
อ่าเบิ่งดีๆ
ครับ
มีเขามีรุด
แคปไว้โอปอ
ครับผม
มีความเสี่ยงนะคะ
สิพารวยงวดนี้ล่ะ
ครับ <laughs> สาธุ
ซื้อไว้พอฟังเนาะค่ะเนาะยามบ่ถูกจั่งบ่เสียใจอย่าไปซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อถ้ายามมีทุนจั่งค่อยว่ากันเอาตัวที่เราชอบเพื่อในความประหยัดงบเนาะแม่ดวงดีเฮ็ดจั่งใดก็ถูกเนาะอ่า
จ้า